ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน นะครับ ที่จะเป็นทำการวิเคราะห์ภาพรวม แล้วก็ตอบคำถามให้กับท่านลงทุนทุกท่านเลยนะครับ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพรวม ของตลาด นะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า คือตลาดเนี่ยชน แนวต้านอยู่นะครับ ตลาดชนแนวต้านอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตีคร่าวๆก็ประมาณเนี้ยถึง1ไฮเดิมก็ประมาณ 1572 1575 ประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะเป็นท่านผู้นำขบวนในการพาดัชนีขึ้น ก็มีหวังอย่างเดียวนะครับ ที่เห็นโมเดลทีวันนี้ที่เป็น K-Bank ก็คือน่าจะเกิดการ switching นะครับ มี ที่แข็งๆก็คือมี K-Bank กับ ไทยพาณิชย์นะครับ นอกนั้นที่โดน take profit หนักไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เป็นพวกแถวหนึ่งนะครับหุ้นแถวหนึ่งที่ขึ้นมาตลอด KTB BBL TTB นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะมีการ switching เข้าสู่ เมื่อเปรียบเทียบ valuation ทั้งแง่ PE Price per book เนี่ย K-Bank กับไทยพาณิชย์กลายเป็นถูกสุดไปเลย นะครับ แล้วก็วันนี้ไทยออยล์ก็เริ่มมา กลุ่มโรงกลั่นนะครับ เพราะการกลั่นเนี่ย มันขึ้นมา 15 เหรียญอีกแล้ว นะครับเลยกลุ่มโรงกลั่นก็เลยกลับมาดูโดดเด่นอีกทีหนึ่ง แต่ยัง ต้องรอนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้นำขบวนที่จะผ่านดัชนี ผ่าด่าน 1,575 ขึ้นไปอีกด่านหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีทำแนวต้านเหนือ 1,563 ได้ ก็โอเคนะครับ เรามาดูคำถามนักลงทุนท่านนักลงทุนกันดีกว่า เป็นยังไงบ้าง คุณปัทมนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณราม สวัสดี สวัสดี ยังติดแนวต้านแต่เชื่อว่าน่าจะผ่านนะ คุณรามถามทุกวันเลยตอบไม่เหมือนเดิมอย่าว่ากันนะครับ น่าจะผ่าน ประมาณ 51 บาทนะครับ ถ้าผ่านได้ก็ 57 บาท นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือ KKP ก็ชนแนวต้านแล้วนะครับ บริเวณ 61 บาท ตรงนี้ก็น่าจะ X ฟรีนะครับ ก็ถือว่า ไม่ใช่ X นี่ ตรงนี้ลงมาเพราะงบไม่ดี นอกนั้น ก็จะเป็นลักษณะของวันนี้ลงกันมา SPRC ก็มาแล้ว 5% เลย คุณไซมอนถามฮาน่า ยังดีนะมันไม่เจอเป็น ไม่มีวอลลุ่ม มันเลยเป็นแค่พักฐานไม่ถึงขนาดเป็นสัญญาณขาย แต่มันก็ทัด target ในระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะว่ามองไว้ที่ 67 68 take profit ดีกว่า OR ไม่ยอมขึ้นเลย ต้องดูนะครับ อนาคต ที่เขาจะไป target market ที่ไปทำตลาดใหม่ก็คือจะไปเจาะ ที่อำเภอตำบลนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะไปเบียดสู้กับ PTG เลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเคยเสียเกือบเสียตำแหน่งปั๊มอันดับหนึ่งให้กับ PTG นะครับ ตรงนี้จะกลับไปทวงคืนนะครับ จะไปตีก็คืน ก็ไซด์เวย์นะครับ แนวต้านก็อยู่ประมาณ 21.50 บาท ถึง 21.80 บาท บีกิม ไซด์เวย์ออกข้างไม่สนใจตลาดเลยนะครับ K โอ้จบแล้วนะครับขึ้นมา Take Profit ได้แล้วนะครับ นะ เหมือนกันโพลีนก็จบแล้วเหมือนกัน คุณสาครสวัสดีครับ แฟนพันธ์แท้นะครับคุณน้อย สวัสดีครับ แฟนตัวจริง K-Bank ก็มีสิทธิ์จะขึ้นไปแนวต้าน 136.50 ถึง 138 นะครับ ต้องเบรกตรงนั้นได้ก่อนถึงจะ ดูดี นะครับ EA เคยทำบทวิเคราะห์ไปแล้วนะครับหน้า เป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับระยะกลาง target ก็อยู่ประมาณ 74 นะครับ แนวรับก็ 63.50 บาทนะครับ แนวต้าน 69.50 ชัดใช้ทำ ทองคำ ก็ มีสิทธิ์จะ rebound นะครับ มีแนวโน้มจะ rebound ถ้าทะลุ 1,920 ได้ก็ข้างบน 1,970 1,980 กอบกิจสวัสดีครับ วันนี้คำถามน้อยนะครับ โอเคไม่มีคำถามแล้วนะครับ วันนี้ เร็วหน่อยหนึ่งนะครับเพราะไม่มีคำถามเลย เรามาดูกันอีกทีกันในวันพุธนะครับวันนี้แค่นี้ก็วันพุธงดนะครับ ต้องไป ไหว้เจ้า เจอทีวันศุกร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ